ประตูโรงงานปิดแล้วตัวเรา ถึงกาวมองมนหนทางมืดมนนั้นจะมีกี่คน เข้าใจเห็นใจ อยู่เพื่องานทำเพื่อเงิน เมียน้ำไม้เท่าไรไม่พออย่าสายเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ได้เป็นวันวัน ครับสวัสดีครับ วันนี้เถียงนา studio ก็จะมาแนะนำเพลงเป็นคนหนังเหนียว เป็นเพลงที่ กล่าวถึง บทสะท้อนของ หนุ่มสาวที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ A minor นะครับ ส่วน intro ก็จะมี A minor ครับ เล่น A minor 2 ห้อง แล้วก็ C F ครึ่งห้องกับ G แล้วก็เข้าท่อนโซโล่ครับ ครับผม ส่วนในท่อนโซโล่ก็จะ มีดังนี้นะครับ เส้นที่3นะครับ hammer on fret ที่5ไป fret ที่7 2 ครั้งครับ ส่วนครั้งที่3 hammer on แล้วกลับมาดีดเส้น fret ที่5ก็จะได้อย่างนี้ครับ Hammer on แล้วก็ pull off มา fret ที่5แล้วก็มาเล่น fret ที่7 fret ที่7สไลด์มา fret ที่5เส้นที่5นะครับ ก็จะได้ อย่างนี้ครับ แล้วก็ไปเล่น fret ที่3เส้นที่5เหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับมาดีด fret ที่5 2ครั้ง แล้วก็ ดัน คือดันสายลงครับ ก็จะได้อย่างนี้ครับ แล้วกลับไปเล่น fret ที่3แล้วก็ มาเล่นเหมือนเดิมครับ1ครั้งแล้วก็ ดีด ก็กลับมาเล่นใหม่ครับก็คือ hammer on ไป fret ที่7ดีดอีกครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับดีด2ครั้งนะครับ hammer on แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง จากของเดิมนะครับ แล้วก็ดีดซ้ำนะครับ แล้วก็มาเล่นเส้นที่5โดย hammer on fret ที่5มา fret ที่7แล้วกลับไปเล่น fret ที่5เปลี่ยนไปเล่นเส้นที่4นะครับ แล้วก็ เส้นที่4 fret ที่7จะได้เสียงนี้ครับ7เส้นที่3 fret ที่5แล้วกลับมาเล่นเส้นที่4 fret ที่7ก็จะได้เสียง ช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ ลงไปดัน สายที่3 fret ที่7ดันแล้วก็ปล่อย แล้วนิ้วชี้ไปกด fret ที่5เส้นที่3ก็จะได้อย่างนี้ครับ นี่ดันสาย fret ที่7นะครับ กลับมาเล่น เฟสที่7แล้วก็สไลด์ไปเฟสที่9แต่สไลด์เสียงสั้นครับ จะได้เสียงนี้ครับ แล้วกลับไปเล่นเฟสที่5ก็มาเล่นเฟสที่4ก็มาเล่น เฟสที่7เส้นที่4แล้วก็เฟสที่5เส้นที่4นะครับ แล้วก็กลับมา เล่นเสร็จเฟสที่7เส้นที่5ก็ได้เสียงนี้ครับ เริ่มแต่ท่อนที่แล้วนะครับ แล้วก็ไปเล่นเฟสที่3เริ่มแต่แรกนะครับ พอครบมาถึงเฟสที่3เราไปเล่นเส้นที่2เฟสที่8ดันสายขึ้น1เสียงครับ หรือสไลด์ก็ได้ครับ จาก เฟสที่8ไปเฟสที่10ก็คือเท่ากับดันสาย1เสียงครับ พอเราดันสาย1เสียงปล่อยลงมาแล้วก็ดันอีกครั้งหนึ่ง เท่ากับดัน2ครั้งครับ แล้วกลับไปเล่น เส้นที่3เฟสที่9ดัน2ครั้งก่อนนะครับ เส้นที่3แล้วกลับไปเล่น เฟสที่8เส้นที่2ก็จะได้เสียงนี้ครับ เส้นที่2เฟสที่ จากเฟสที่8ก็ไปเล่นเส้นที่2เฟสที่10ก็ได้เสียงนี้ครับ แล้วกลับมาเล่นเฟสที่9เส้นที่3ต้องทวนที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้ท่อนนี้ครับ แล้วก็ ไปเล่นเส้นที่1เฟสที่5เฟสที่5เส้นที่1ดีด2ครั้งครับ แล้วก็ hammer on เฟสที่8แล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะได้เสียงนี้ครับ hammer on แล้วก็ pull off พร้อมเลยครับ แล้วก็พอ pull off เสร็จก็มา กดเส้นที่2เฟสที่8จะได้เสียงนี้ครับ พอเรา hammer on pull off พอปล่อยก็เลื่อนมา เส้นที่1เหมือน แล้วเส้นที่1โดยกดเฟสที่8นะครับ เล่นเหมือนเดิมครับครับอันนี้จะช้านะครับมันตรงนี้มันจะเร็วหน่อยครับ ก็คือถ้าต้องทำต่อเนื่องครับ ครับผม ช้าๆตั้งแต่แรกนะครับ ดีด2ครั้งเฟสที่5เส้นที่1 hammer on เฟสที่8 pull off แล้วไปกด เฟสที่8เส้นที่2แล้วก็เลื่อนขยับมา เฟสที่8นิ้วชี้เฟสที่8เส้นที่1แล้วก็ hammer on pull off ที่เฟสที่10แล้วก็มากดเส้นที่2เฟสที่10แล้วกลับไปเล่น เฟสที่10เส้นที่1ก็จะได้เสียงนี้ครับ แล้วก็สไลด์ไปเฟสที่12ครับจะเล่นต่อเนื่องนะครับในบล็อกนี้ครับ บล็อกนี้จะเล่นเร็วนะครับต่อเนื่อง ทั้งสองท่อนนะครับ พอสไลด์มาเฟสที่12กด เฟสที่15เส้นที่1สไลด์ไปเฟสที่7จะได้เสียงนี้ครับ มาเล่นเฟสที่5เส้นที่3กับเส้นที่2นะครับ แล้วก็เฟสที่8สไลด์ไปเฟสที่10เส้นที่2นะครับ ก็จะเล่น เส้นที่2เฟสที่5เส้นที่2เฟสที่8กลับมาเล่นเฟสที่5แล้วก็มาเล่น เส้นที่3เฟสที่7ซ้ำเส้นที่2เฟสที่5กลับมาเล่น เฟสที่7เส้นที่3แล้วก็เส้นที่3เฟสที่5มาซ้ำเฟสที่7ซ้ำเฟสที่5ไล่ขึ้นมาครับ มาเล่นที่เส้นที่4เฟสที่7แล้วก็เส้นที่4เฟสที่5ครับ แล้วก็ไล่มาเส้นที่5เฟสที่7แล้วกลับไป เล่นเส้นที่4เฟสที่5ก็หมดสำหรับท่อนนี้นะครับ ครับช้าๆนะครับ เกี่ยวปล่อยครับ พอมาเฟสที่5แล้วก็มาดีดสายเปล่าเส้นที่5แล้วก็ กด เส้นที่6เฟสที่3ดีดสายเปล่าเส้นที่5ก่อนครับ แล้วก็สไลด์มาเฟสที่5 ก็ดีดเส้นที่5สายเปล่า เส้นที่6เฟสที่3สไลด์มาเฟสที่5ดีดสายเปล่าเส้นที่5เส้นที่3เฟสที่6สายเปล่าเฟสที่5เฟสที่3สายที่6คิดขอทานไล่ใจอยู่คิดขอทานไล่ใจอยู่
ครับผมก็ มาถึงท่อนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เพลง คนหนังเหนียว ของวงคาราบาวครับ ท้ายนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านฝึกกีตาร์ด้วยความสนุกสนานและบันเทิงครับ สวัสดีครับผม